สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับคุณครูแจงหรือว่าคุณครูเมตตาผลสุขนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องเด็กดีมีความพอเพียงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้ว วันที่ 3 เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องออมเงินเพื่ออนาคตนะคะลูก เด็กๆดูนะคะ เวลาที่เราออมเงินแต่ละครั้งเสร็จแล้วเราจะต้องเอาไปฝากธนาคารนะคะ ลูก อันนี้คือธนาคารที่เด็กๆเห็นในภาพนี้นะคะ ต่อไปภาพที่ 2เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีกระปุกออมสินมากมายเลย มีตั้งหลายแบบหลายอย่างนะคะ อันนี้คือกระปุกออมสินในแบบต่างๆนะคะ อาจจะมีรูปเป็นทรงรี มีรูปเป็นตัวสัตว์นะคะ ที่เด็กๆเห็นตามภาพนี้นะคะลูก ต่อไป เด็กๆชอบกระปุกออมสินแบบใดมากที่สุดเพราะอะไรคะ เห็นไหมคะ จะมีกระปุกออมสิน 4 รูปแบบให้เด็กๆดูในภาพนี้นะคะ ภาพแรกชอบแบบนี้ไหม แบบที่เป็นทรงกระบอกชอบเพราะอะไรนะคะ ลูกทำไมถึงชอบนะ ต่อไปรูปหมูเด็กๆคนไหนชอบรูปหมูบ้างดูซิทำไมถึงชอบกระปุกออมสินรูปหมูเพราะอะไรนะคะ ต่อไปแบบที่ 3 ก็จะเป็นคล้ายๆตู้ ATM กดเงินนะคะ มีแบบนี้ด้วย เด็กๆชอบไหมทำไมถึงชอบเพราะอะไรนะคะ ส่วนแบบที่ 4 อันนี้เราอาจจะได้จากธนาคารให้มานะคะ เราดูซิว่าเราชอบไหมแบบนี้ทำไมเราถึงชอบนะคะ แต่ละรูปแบบเราก็สามารถออมเงินได้เช่นกันนะคะ ต่อไป ประโยชน์ของการออมเงินแล้วก็หยอดกระปุกออมสินเด็กๆดูนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือว่าเวลาที่เราหยอดเงินมากๆแล้ว หยอดเต็มกระปุกแล้ว เราสามารถเอากระปุกนั้นไปซื้อของตามที่เราอยากได้นะคะ เช่นเด็กๆอาจจะอยากได้กระเป๋าใบใหม่นะคะ อยากได้ตุ๊กตาตัวใหม่ หรืออยากได้เสื้อผ้าชุดใหม่ เด็กๆก็สามารถเอาเงินจากการออมเงินไปซื้อได้นะคะลูก ต่อไปเด็กๆดูนะคะ อันนี้เป็น บัตรคำนะคะลูก บัตรคำวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านคำว่าออมเงินนะคะ ลูกเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ออมเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกคำว่าออมเงินนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นใบงานนะคะ ใบงานวันนี้เป็นใบงานที่ 28 แล้วนะคะ ลูก ใบงานวันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่เลขอาราบิกและเลขไทยที่เป็นเลขเดียวกันให้ถูกต้องนะคะ อย่างตัวเลขด้านหน้าก็จะเป็นเลขอาราบิกก็จะมีเลขอะไรบ้างคะลูก เลข 2 เลข 5 เลข 9 เลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นเลขไทย เลขไทยก็มีเลขอะไรบ้างคะลูก เลข 7 เลข 2 เลข 5 เลข 9 เลข 3 แล้วก็เลข 8 เด็กก็ดูซิลองโยงซิว่า เอ๊ะเลขอาราบิกเลข 2 แล้วเลขไทยเลข 2 เขียนแบบไหนนะ เด็กๆก็โยงนะคะ จากเลขอาราบิกไปหาเลขไทยที่เป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ โยงจนครบทุกตัวนะคะ จากนั้นก็เด็กๆก็ทำไมคะ ถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูในห้อง ส่วนตัวหรือห้องกลุ่มในไลน์กลุ่มนะคะลูก ทีนี้ พอเสร็จอันนี้แล้วนะคะ เราก็เจอกันแต่เพียงเท่านี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะเจอกัน ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำคลิป วิดีโอเกี่ยวกับการทำกระปุกออมสินแบบง่ายๆ เมื่อเวลาอยู่ที่บ้านนะคะ ให้เด็กๆลองทำคลิปวิดีโอ เด็กๆลองทำซิว่ากระปุกออมสินเวลาอยู่ที่บ้านทำแบบไหน แล้วก็ส่งเป็นคลิปเล็กๆ มาให้คุณครูดูนะคะ แล้วคุณครูก็จะเอาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทำกระปุกออมสินของเด็กๆเนี่ยลงไปในเพจของอนุบาลนะคะ จะได้รู้ว่าเด็กๆทำเป็นหรือทำได้แค่ไหน แล้วต่อจากนี้นะคะ คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอการทำกระปุกออมสินที่คุณครูทำขึ้นหลังจากวิดีโอคลิปนี้แล้วเด็กก็ดูนะคะว่าวิธีการทำกระปุกออมสินแบบง่ายๆทำแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เจอกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะคะ